ช่างหนึ่งมีเรื่องเล่า ย้อนกลับไปเกือบน่าจะเป็นสิบกว่าปีแล้วนะก็มีผมมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งแก แกแกเสียคือผมก็อยู่สุราษฎร์เนี่ยแหละแกเสีย แกเสียด้วยอุบัติเหตุ ถามว่าอุบัติเหตุไหมเหตุมันน่าจะเกิดจากคนที่กินเหล้าแล้วก็ขับรถเร็วพี่ชายจะเป็นคนขับรถเร็วมากๆแต่ผมกับพี่ชายคนนี้ค่อนข้างจะสนิทกันรักกันมากๆครับก็เป็นเป็นก็คือรักอ่ะจริงๆพี่ชายผมทุกคนผมก็รักหมดแหละแต่วันนั้นเขาเสียผมก็ตกใจมากๆแล้วก็ ผมก็เลย จัดการตัวเองไป งานศพเนาะก็นั่งรถข้ามจังหวัดไปก็นานแล้วแหละ ก็ ก็เศร้านะ พี่ชาย หลังจากที่ผมไปถึง บ้านใช่ไหมก็ทำพิธีอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อยหมดก็เอาเข้าไปถึงวันเผาก็แล้วกัน วันเผาเนี่ยมันเป็น เอ่อพี่ชายผมเป็นคนที่แบบสำอางอ่ะเจ้าสำอางแบบหล่ออะไรเงี้ยคือกู กูหล่อไว้ก่อนอะไรเงี้ยคือเขาเรียกว่าเสียอะไรเงี้ยคือจริงไม่มีหรอกไม่มีตังค์หรอกแต่ว่ามัน แต่ว่ามันหน้าตาดีเออสาวๆก็ชอบมันอยู่ละแต่ว่ามันขี้เหล้าแค่นั้นเองเสร็จเรียบร้อยมันก็ เอ่อวันนั้นเขาเขาต้องเปิดเปิดโลงใช่ไหมก่อนเอาขึ้นเอาขึ้นขึ้นขึ้นเตาเผาอ่ะ ผมเองอ่ะเป็นคนที่เท โคโลนอ่ะคือในความที่เขาติดหล่อนะก็เทให้มันอ่ะเออ ให้นะเออเออชอบหอมๆอะไรเงี้ยมันก็โอเคเสร็จเรียบร้อยก็ขอคำบุญเขาเข้ามาเอาเข้าเตาเผาอ่ะหลังจากนั้นแหละ ประมาณประมาณสักเกือบหกโมงเย็นเห็นจะได้นะประมาณ โคเพอ่ะคือแบบโคเพแล้วแหละ แล้วก็แม่แล้วก็พี่ชายคนโตคนหนึ่งพี่ชายคนโตนั่งอยู่บนซาเล้ง ส่วนเอ่อผมเองก็ยืนคุยกับแม่ก็ยืนอยู่กันสามคนตรงตรงคล้ายๆกับทางสามแพร่งน่ะเข้าบ้านน่ะ เอ่อคุยกันเรื่องอะไรไม่จำไม่ได้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เราได้กลิ่นโคโลน อ่าวันนั้นวันเผานะวันเผาได้กลิ่นโคโลน พอผมก็มองหน้าแม่แม่หึ แม่ได้กลิ่นไหม ก็หันไปหาพี่ชายคนโตหึพี่ได้กลิ่นไหม อืม แม่ก็บอกอืมได้กลิ่นอืมได้กลิ่น แต่มันสิ่งที่แบบแปลกจากนั้นก็คือกลิ่นนั้นอ่ะ มันเวียนผมแม่และพี่ชายคนโตอ่ะมันเหมือนมีอาการเดินเวียนอ่ะ เฮ้ยกลิ่นมันเป็นอย่างนี้เลยอ่ะคือเรามองไม่เห็นตัวนะแปลกมากเลยนะเดินเวียนอ่ะ ก็เลยแม่ก็เลยพูดบอกเออมึงไปดีเถอะ พี่ผมก็บอกเออไปดีไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่อะไรก็ดูแลกันเองพี่ชายคนโตก็บอกเออเดี๋ยวดูแลกันเองนี่แหละเรื่องแปลก ใครบอกว่าผีไม่มีจริงผีมีจริงนะแต่แค่เพียงเราไม่เห็นแต่วันนั้นอ่ะ โคโลนอ่ะก็คือเทไปตอนตั้งแต่ก่อนเผาอ่ะเออแต่เขาเอามาให้เรารู้สึกได้ว่าเขามีอยู่ตัวตนจริงๆอ่ะ ผีมีจริงนะจริงๆ